กันตันยังข <scan> ี้นกันภาอนานชอมกันมาปัจจายเจนีไว้จิม่ยากกันแต่กร้อมร้อดกันป้นกันแายจะนยังมีจันนะจะไหนจัได้แถวก็สังปลี่เิเหมือนเช่จ้าพลาพหมาอันไอ่ะั้งนัเอี่ยสอดาาเจ้าหนันกัสสาริพุทธราจำพวกกาลสสวัวดี เจ้าประคจะไหนก็จับจอมห้องไปพราเป็นเจ้ายำเป็นลูกซ์กาแฟยำจับจอมห้องไปสังปล่อมาที่ปั่นยำเหี๋ยในเราจะฟงจุ่มถึงเข้ายำในดูดในเศร้าในเหตุการณ์ยาวยาถึงมาสาไปสิปปบี้ปีมาไม่อยู่ในเศ้าแต่เมื่อหนึ่งยาวเมื่อหนึ่งวันหนึ่งยาววันหนึ่งแต่ทีหนึ่งยาวทีนึงฉอดทีสาเสกคน จอดมันจอดมือก็อคือจอดกำมพาจอดมือเขากดกัดกดยาวยามเหมือนแม่ช่องหนังกำรรอธิษฐานเฮามีไว้นั่นเขาจะได้เครื่องกำตาลาตีได้ภาวนาเอากัดออกเย็นหนังหือปีนีนนยาเสตวันไม่รกันไหนตีได้กัดได้เย็นออกจีนปีน้องมันปีน้องเต้ปีน้องว่าปีน้องร้อยปีน้องเข่ปีน้อง Cô mình nhớ sắp đọc ạ Cả như tố này trở nên lô cầm phá này Thì lấy cắt cắt yên yên Mí lô lửa đoàn mây Một cả năng Hầu cầm xe tố có điều cán ta hít ta sốt hết và hít này bọ Cả năm nay lại xuống mất Cô hô cô cô con cô Mà tôi đất mà tôi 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 dự định này hay tôi dự máy phán này này mua trăm năm hẳn phụn mây lịch chị ta phê đăng xin anh chăm có đi <laughs> ở cây con đi nằm hút chắc xin một con nằm là tư mô khăm và nằm nằm hút phá thì có đi tiết sưu chở sưu bên quân đi mà có một con lang lăng mai mạng nó tới tên nơi này dăng ạ bán thẻ đẹp tí này cả phó phá mai hết ăn phóng và nhá phê ạ đủ của nó khăm mừng khỉ con trang hút cái con bí จะมาเหตต์ตังเล่นชื่อเจอสูเป็นคนดีคนแม่บัดสูให้มดเจอสูไว้เป็นคน,น,นมีศีลมีธรรมมีตะล่มหม้อยู่มองกิน,น,นมีศีลมีธรรมมีตังมาอ,อก,มามก,มมมากไม่เจอผิดลุกพผิดเ,เ,เ,เมนเ่นเป็นเพลในหัวในคนเฮาในเกาะในหย่อมเฮาก็กกเป็นเพลเปื่อนในวันไตวันเหนือก็เป็นเพลเปื่อนหมอกันผิดกันเองเป็นลองดีคนเฮาก,ก็หมอไว้วังเจอเน,นี่ยตังทุกขามี่นามาก็หมอไว้วังเจอขี้ขี้เหตาเปิ่น เจ้านาลูปเปิ้ลใจหมุมจ้าเปียงจังเปิ้ลเขาจังก็ไหนก็ดีตัวก็นั่นก็ดีตัวก็อนไหนก้อนนั่นดีก้อนน้ำดีหัววายอ่ะดูด่าเจ้าก้อนมันก็เฮาก็อดีเฮากดไม้ยาทุกข์้าก็เฮาเดีเอามือมือหนีฝันย่อเหมือนเขาพ่าผมจุ่มในก็ขึ้นเขายามติดติดแข็งกำแตาลาออกกัดออกเย็นสดผีสดคนจะไหน นี่สามารถักมาตอนสูอันเป็นลูกชิ้นกาแฟจากมุกเปนเจามาฉะน้นย้อนต้องปั่นสูอยาอยน้ำน้ำย้อนอ่มือสิซิ้นเนียต่างหมอกโบกหัวตาปั้นต่างต้องแั่นสูงมันปกสูงเป็นสลาห้ามมักปกห้า้เป็นสลาสู้มันปกกะดีในในมาในหลักันในเต็มโตทสอกันอ่อนดีอ่อนหโตนะในซุปน้ำกําน้ำดัดน้ำ เออนำนำคำาะรักดีนี่เฉล่ยไมอ้อนกันเฮ็ดกันมีกันเมจันายนี่ก็ย้อนต้องปั่นสูเลยล้นเล่นเลยเพิดกันในยามไม่เกิดเป็นลูกเป็นหลานกันเป็นโพเป็นแม่เป็นปีเป็นน้องเป็นหมาเป็นแนงเป็นสัดหนึ่งสัดดูกันพอดีเลยนุ่มลากันมาไรจัดไรไรสบายจานไงเฮ้ยป่นบาปป่นโัวป่นกคำป่นเวียนเสียเออเอาลองดีลองแม่เอาปรามีทูปรามีแมตตัวลองดีลองแม่กันเฉลยอยู่ดีเพื่อาเปียดกันเออหันนำเจอกันดีเสีย เขาด็อาิฐานขอสามปีสามเดือนสามันเขาก็ก็อยู่ไปเสซื้อก็เมื่อไี้ซ้าสะเขาก็ในกัดกัดเีสูอันเป็นลูกน้องกองไปทั้งเสงจำมกจำใจทั้งเสียงกูก็กุ้นในหื้อจูหื้อเจอคับก็คากาได้กว่าเลยมาเลยไปเลยลูกเลยเรียนเหตุการณีการเมียนมังก็ก็อ่านปีมัเหเมือนี้ดหลอยเก็มันจประยน์เขาจะได้เออสัปปีนู้นเขาจะได้กูก็กุ้นมังกก็แบบสปีเลยมังก็สี่ปีปี เมมยาวมามันมาจอมกันจั่ว่อนทั้งขวัจางสูมามาห้างไกลขวัญห่างไกลมันแมันก็ค่อเลยรุ่นเลยเลยเลย่นยเนหถ้าเลยติโตโนสอดเจก็แน่เลยเจเจอแน่แน่เทอแน่แน่มันต้องมีในใจว่าแต่สิเออก็แน่แีอย่าีตเนห้อลใยลดนำใาสูสติตลาอยๆ่อยตัวโน้นสอกันกว่าทั้งนาเขาจะปองวุ้นจุ่มหมดเลยเรือยเรือยเ่จาจอมหนัง ห้อยผ้านาเสียงการห้อยเฮ็ดไฉชนันก็ศส่วนเป็นลูกน้องปองไปเป็นสังขาร็องดีเป็นตัวลูกเขาหมาสู้เขากูบ้าเสียงเขากูเจ้ากูป้าเจ้าขันทีตั้งเมืองปู่ในก็เจ้าคู่ตัวปู่เขากูโคกูคนกัเจ้าป้าก้อยใจกันเกิดใจกันสร้างกว่าแล้วสามตีทำใจนั่นขึ้นเปลี่ยนกันมาไว้พลากรวันกุวันอ่ะปันเป้นเห้วันตั้งแต่เมื่อไนก่อนแต่เพลสามปีสามเดือนสามวันเลยว้วันสามพวกเมื่อเจ้าเมื่อกลางคำกลางละ ก่อนกันมาไว่อ่อนกันมาสามนี่เอาก็มีสองสามก็มีหมามีเน่วไว้ก็เยอะมี่เผาก็ไว้มีเผาก็ไว้เปลี่ยนกันเมื่อเปลี่ยนกันมาเลยเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยนตากันเทาก็เทาย่อก็มันมีการจําเป็นได้เด้ยังจำเป็นเต็มลิ้มเต็มไร่ปันพมจําเป็นได้รีกตัวก็เต็มถึงชั่วชู่วใหญ่ไปเต็มหาเอาปีนนองตตยก็ย่อเท้าไตยก็ผมจะมันตารู้ไต้ก็ไว้มันอ่ะปีนนองก็ย่อเท้าก็ย่อใจหรือการจําเป็นนี่ก็อยากนำเห็นลมดางฝังมันตุยกันกําแีมกันใจหรือกัน เออแต่นีคือก่วยกันก็ใจกันสร้างกว่าการศาสนานี่มันใ้กันส่วนตฮงใช้กันหาทำทำาปเหมือนมันติดเข้มติดแลตติดงามกับมรนตาเมือหนาลองดีลองแมทมองอยู่มองกินมีสิมีทำมีตลาหักลูกหักมีสูหักตีหักน้องหักเจอจัตภาษาศาสนาเฮามันหึงพ่งชากับมันตาเมือหนามันเจียวพ้นบททุกข์ในวัฏสงสารนี่เออติเต้มันหึงมันเจียวพ้นเพ่เกิดเพ่เท่า เพจเพียนเพื่ตายเนี่ยป like. so ้อมปนเพื่อเนี่ยฮนิปันเียมันเยากันพอจะปจงก่กลุ่มเหการเปิดสุนากสุนาเปิดไว้นาเจ้ากับมันตันสุกพอก็บฮอสอนเปิดไว้เจ้ากับมันตันส้อนมยนก็พอกลุ้ลุ้มลืมลืมเออสิบเดิมนาหาชิเดมหลังเออเป็นมาจ้างสิจิญญาประหลัดนักผัดยังลืมทำลืมกองมันมีเหมือนกันหมดเโยกินริกกินเก๋กินไทเพื่หนไทยเนี่ยมันบอก็่ีมันบอกวให้ เออพ้อทิ้งสติดีกาดีวนนี้พ้อทิ้งสติดีเอาใครให้มันที่เดียใครแหมเขาเปื้อนหนึ่งเจอหนี่งยังไงใครแหมปเจ้าเกามันพ้นเออให้ก็ให้เต้เต้องเดี๋ยวก็ดีก็ดีหน่ะก็ให้ก็ให้หน่ะดูทิ้งเจ้าเผื่อเจ้ามันดูแห้มแปดรอบผ้าแหมแปดตัว